เสียงเบิ้งเปิดว้ายว้ายเมื่อคืนผมเลิกกองจาก หนังฮอลลีวูดอะ ฮอลลีวูดแล้วผมก็ไปบ้านครับกลับไปบ้านแล้วก็ด้วยความที่แบบว่ามันเหนื่อยก็เลย ชวนกันเล่นไพ่ครับชวนกันเล่นไพ่ครับเที่ยงคืนตื่นเต้นวันนี้จะไปเปิดกล้องพอจะนอนไม่กล้านอนเพราะว่ามันต้องตื่นเช้า กลายเป็นกดดันตัวเองเมื่อคืนนอนน้อยมากครับ ข้าพเจ้าเป็นคุณทรายจริงๆข้าพเจ้าจัดงานเมื่อนี้ข้าพเจ้าอยากให้ทุกคนมีความม่วนซื่นเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาไปเบิ่งบ้านของข้าพเจ้าอันนี้คือเพื่อนของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าชื่อโทนี่
โทนี่ครับคุณโทนี่
ข้าพเจ้าโทนี่เป็นเศรษฐีใหญ่ อสังหาริมทรัพย์ข้าพเจ้าเห็นเพื่อนขาย โดย
เจ้าของบ้านหลังนี้
ข้าพเจ้าแน่นครับโดยข้าพเจ้าไปเยี่ยวกัน <laughs> ผมจะไปฉี่ตามผมมาทำไม
ดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ดวงใจของฉันนั้นเป็นของเธอ แต่ก็ไม่รู้
อันนี้เลยนี่เลย
เราดูแป๊บนึง ครับไม่ไหวครับ เคยถ่ายรูปโดนบัตรอีก โดนเหรอโดนครับโดนว่าถ่ายรูปแบบว่าโดนใจครับก็เป็นท่าเต้นที่ง่ายมากผมว่า ต้องขอบคุณคุณครูแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยทำให้แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับก้องเองนะครับ ก็เป็นท่าเต้นที่ ที่แรกก็คิดว่ายากครับแต่ว่าพอทำจริงแล้วง่ายเลยครับสบายเลยครับบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยเต้นอะไรเนี่ยดูสภาพผมเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวากูจะเป็นประสาท หมุนไปหมุนมาไม่รู้จะจับน้องก็ถูกไหมเนี่ย ตอนนี้หมุนจับเหยียบเท้าเขาก็ดีรองเท้าวิ่งเป็นอย่างนี้ด้วย ผมว่าหมอลำซิ่งเหมือนเดิมดีกว่า
ก็มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศในกองก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะแบบน่ารักเป็นกันเองทุกคนเลยแล้วก็พี่ก้องก็แบบแต่อยากหัวพาหัวหมดมื้อเลยค่ะแล้วก็ดีใจดีใจแรงที่ได้ร่วมงานกับพระนครฟิลม์เพราะว่า ตอนน้อยๆก็เบิ่งแต่หนังแบบพระนครฟิลม์เฮ็ดใจค่ะที่ได้มาร่วมงานกันมีแบบเจ็บเท้านิดหน่อยอิหยังจั่งซี้เพราะว่า เกิบกัด
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้บทบาทแบบนี้แล้วก็ใส่เสื้อผ้าการใส่เข้าไปแล้วก็ทำให้ดูดีขึ้นแล้วก็ทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า หล่อมากๆครับ จองบัตรจองตั๋วกันมานะพี่น้องนะท่านใดอยากจะร่วมเป็นศิษยานุศิษย์ปิดทองฝังลูกระเบิดท่านพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เดินทางมาจากทางด้านแดนไก่ของน้ำเขาก็อยู่ด้านทางนี้นะพี่น้องเด้อนะครับไปฉี่ไปเยี่ยวกันนะครับกราบเรียนไปยัง แม่ครัวนะพี่น้องเนาะอันซุ้มฮอนะครับจะเป่าเด้อพี่น้องบ้านเขากินกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะและพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณอยู่ทางด้านขวามือนะครับอยู่ทางโรงครัวแล้วก็แจ้งไปยังพ่อแม่พี่น้องลูกผู้ใหญ่บ้านเด้อนะครับจะเฝ้าตีกันนะครับไอ้บ้านไอ้เมืองเพิ่นเบิ่งแย่งซอยกันนะพี่น้องเด้อมันไปปวดฉี่ปวดเหี่ยวด้านหลังวัดนะครับโมเมนต์ของน้ำเด้อพี่น้องเด้อปลาขี่ปลาขี่
พุดคู่กายละคือสากกับครกและอยู่กับเสียงปกปกชีวิตแม่ค้าส้มตำยังนอนเดียวได้กอดหมอนประจำแม่ค้าสาวโสดขาดคนกอดจูบลูกลำยังบ่มีไผมาตำบักฮุงซอยเด้อจ้า
อร่อยหอมมีโภชนาการเต็มไปด้วยเบาหวานและความดันพี่น้องแฟนเพลงท่านใดที่ชื่นชอบ อยากจะรับประทานสายไหมดีๆที่ตลาดบ้านโป่งนะครับขอแนะนำสายไหมใบเฟิร์นนะครับมีทั้งหมด4รสนะครับรถเมล์รถ ครับคนเยอะแล้วโทษครับไปแล้วแยกย้ายครับ
เย็นสบายมากเลยค่ะดูไม่มีเหงื่อสักเม็ดเลยค่ะตอนนี้ หน้าไม่เยิ้มเลยตอนนี้ช็อตไปหมดแล้ว ใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่พี่ฟิล์มอ้วนมาก
ปากชมพูชมพู
ทั้งตัวทั้งแขวทั้งลิ้น หยุดกินไม่ได้แล้วเอาไปเถอะเอาใครก็ได้เอาไปเถอะ
ดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ดวงใจของฉันนั้นเป็นของเธอ แต่ก็ไม่รู้
จันดีด่าด้วยเกียร์ค้างอยู่โอ้เกียร์ค้าง โอเค ปัง
พี่ซ้ายเลยดีกว่าพี่
เหี้ยเลือดออกเลย ได้เลยไอ้เทเลยครับ
กะเพราแตกแล้ว ปุ๊บเลือดไหลเลย แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ราดค่ะทีนี้
แค่น้ำเกลือนี่ก็แย่แล้วเนอะ แสบมากคุณแม่หนูจะจดจำไว้เลยว่าคุณแม่ทำหนูแสบมาก
ดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ดวงใจของฉันนั้นเป็นของเธอ แต่ก็ไม่รู้เลย ว่าใจเธอนั้นเป็นของใคร
เหนื่อยมากวันนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่หนองคายค่ะ หนาวค่ะหนาวมากเย็นขนลุกไปหมดแล้ว
เป็นมาถ่ายหนังมหากาพย์ใช้เวลาถ่ายทำ ผมว่าที่สมเด็จพระนเรศวรที่ถ่ายตอนนั้น ที่ทำสถิติไว้นะครับตอนนี้บักแตงโมทำลายสถิติเขาแล้วนะครับไม่ใช่สถิติถ่ายยาวนะครับพักกองยาว เพื่อความสมจริงนะครับ
ต้องทุ่มทุนสร้าง
ต้องทุ่มทุนสร้าง
ก็จะลอยตั้งแต่ประเทศลาวแล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็เลยเป็น
เขาพูดเล่น
จากร้อยจากหนองคาย
ผมว่าถ้าลอยอืดครับเขาเรียกขึ้นอืดครับ เขาจะลอยจากนี้ไปถึงมุกดาหารอืดครับ
ร้อยแข่งพญานาคคุณละค่ะ
บักแตงโม
ดื่มให้กับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน
ดื่มให้แกท่านรองนายกรัฐมนตรี
มึงเป็นใครมาแต่งตั้งให้กู
เอาไปก่อนเถอะไอสัตว์กูเห็นตำแหน่งมันว่าง
วันนี้ในโรงภาพยนตร์